สวัสดีครับพบกับครูพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Tutor นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับการแก้ปัญหานะครับซึ่งเกิดจากการโทรไปเกิดจากการที่น้องนะครับ ส่ง ปัญหามานะครับแล้วพี่ยังไม่สามารถตอบเองได้นะครับ พี่ก็เลยต้องโทรถามทางยสทบนะครับแล้วก็ได้คำตอบมา ให้น้องๆนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 คำถามนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น EP3 นะครับจะเป็น EP3 เนื่องจากว่า ปัญหาได้โดน สอบถามมาเยอะนะครับก็แบ่งเป็น EP ไปเนาะนะครับ โอเคครับ ปัญหาที่พบนะครับแล้วก็วิธีแก้นะอันนี้ก็จะเป็น EP3 นะครับ ทีนี้ก็พี่ก็ได้โทรไปนะครับที่ กองคัดสรรนะครับกองคัดสรรถ้าใครอยากจะโทรก็เบอร์โทร ตามนี้นะครับแล้วก็กด9นะอย่าลืมนะครับกด9ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรที่นำมาฝากกันนะครับ ปัญหาข้อที่1นะครับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มเติมหลักฐานคะแนนได้หรือไม่นะครับก็คำตอบก็คือเพิ่มเติมได้นะครับเอามาวันไหนเอามาวันที่ สอบนะครับสอบตอนไหนสอบรอบแรกนะครับแล้วก็เตรียมไว้ดีๆตอนสอบรอบ2นะครับ นั่นหมายความว่าน้องจะต้องเตรียมหลักฐานที่จะเอามาขอคะแนนเพิ่ม ทั้งในสอบรอบแรกแล้วก็สอบรอบ2นะครับอย่างเช่นพวก ที่มีถามมาเขาเป็น มีเหรียญผ่านศึกมีเหรียญกล้าหาญอะไรสักอย่างนะครับของตนเองนะแต่ว่าเขาลืมกรอกนะครับ ว่าถามว่าเพิ่มเติมได้ไหมเพิ่มเติมได้นะครับ คำถามที่2ค่าสมัครกี่บาทนะครับถูกไปไหม ก็คือค่าสมัคร20 บาทนะครับโทรไปยืนยันแล้วนะครับก็น่าจะ เป็นค่าสมัครที่ถูกที่สุดของโรงเรียนทหารตำรวจนะครับดีมากๆเลยก็ ชื่นชมเลยนะครับของทบนะครับก็วิธีการจ่ายก็สแกนผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยนะครับน่าจะเสียค่าบริการไม่แน่ใจว่า30 บาทหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เรียนรด.ปี3นะครับต้องเอาอะไรมาแทนนะครับเรียนรด.ปี3ต้องเอาอะไรมาแทน นะ ต่อนะครับ ก็เรียนรด.ปี3นะครับก็ต้องใช้ใบรับรองรด.ปี3นะครับให้ไปขอที่ไหนก็คือไปขอที่ ศูนย์ฝึกนะครับศูนย์ฝึกหรือว่าติดต่อประสานงานที่อาจารย์ที่เขารับผิดชอบเรื่องรด.นะครับ ไปขอมาให้เรียบร้อยนะครับ คำถามที่ 4 จับได้ใบดำจะสมัครตรงไหนนะครับเนื่องจากว่าคนที่จับได้ใบดำนะครับ คือตอนเขาจับเนี่ยเขาจะอายุ 21 นะครับซึ่งสมมติว่าจับปีนี้นะครับ ช่วงสงกรานต์ปีนี้ใช่ไหมครับ ก็ปี 65 ปีหน้าก็คือเขาจะอายุ 22 ใช่ไหม อายุ 22 ก็ถือว่าเป็นถือว่ายังสมัครได้แต่ว่ายังอยู่ในนามบุคคลพลเรือนนะครับ ทีนี้ไปดูไปกรอกตรงไหนมาดูนะครับ กรอกตรงพลเรือนทหารกองเกินเนี่ยนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงใบรับรองผลการตรวจเลือก คือถ้าใครผ่านการเกณฑ์ทหารหรือได้ใบดำเนี่ยนะครับ ก็จะได้ใบสด43นะครับ กรอกตรงนี้แล้วก็ชูดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่มดด้วยนะครับ สวัสดีครับ เลิกงานละไป วันนี้วันศุกร์ไปลอยกระทงกัน สุขสันต์วันลอยกระทง ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ